สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาพ้อกันตอนกลางคืนเนาะครับเนาะ พ้อบ่าวลานกับสาวนงตอนกลางคืนครับ
ออกล่าหาเขียดน้อยจ้า
มาลองเบิ่งอีกเบิ่ง
เสี่ยวเอาเนาะมื้อนี้เนาะ
เสี่ยวเอา ครับ สิได้บ่ได้ก็มาลุ้นกันเบิ่งครับ
มันใส่บ่าวลานเป็นคนจับจ้า สาวนงก้มบ่ค่อยได้ปานใดจ้า ยังปวดท้ายทอยอยู่เนาะจ้าเนาะ
มาเอากระโตแรกแหกมันครับ โตงามเลยครับ
เอาจับเลย
นี่
จับ จับเลย ตัวนะ
อะไร
นี่ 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 นี่
โอ้ย <laughs> มันสีคือขีดทรายเนาะ แนมบ่เห็น
เขียดเฮากะเสีย
เสีย
จับมาเนี่ยจ้ะ แต่ว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนะจ้ะ เสียซ้ำ
เสียบ่เห็น
จับ จับ
เห็นแต่ดาบ จึ๊บ นี่
เขียดตัวใหญ่เด้มื้อนี้เนาะ
ใหญ่อยู่ เอาตัวใหญ่ดีเนาะ
ใหญ่ดีอยู่ สาวนงก็อยากจับอยู่เด้ล่ะ
โอ้ บ่ต้องจับดอก จับเอง อายุ
จับ จับ บ่าวลานจับ
นี่
ผักติ้วเริ่มป่งยอดแล้วจ้ะ หาอยู่หากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปเนาะจ้ะ ก็เบิ่งไปซ้ำ เห็ดออกเนาะจ้ะ
เห็ดค่ำเลย
เดี๋ยว อุ้ย ตาตา
เห็นตา เฮ้ย ใส่มันเนาะ เต้นไกลอยู่เด้เพิ่นนี่
ขาแข็งเลยเด้
โอ้ โอ้ ตัวเหลืองทอง โอ้
เก็บหม้อ เก็บหม้อ บ่าวลาน เก็บหม้อ จับเลย
นี่ จะยืนกี่ครบง่ายแฮง
จับ บ่าวลาน จับ น้องโคโมเลย
นี่
โอ้ บ่าวลาน ไปส่งของใช่ไหมเนี่ย จับ เห็นแต่นะ
ไหน
เทิงพี่ หลวงพ่อกะเทศน์จักแม่นยามหยังกะเทศน์ หลวงพ่อก็ได้ จับเลย เฮ็ดได้จับง่ายปานหยัง
เหี่ยบ่ เฮ็ดแต่นะ
มีไข่ มาเด้อบ่าวราญมาเด้อ ไปก่อนเด้อ
นี่
มาตัวนี้ จับเลย จับเลย จับ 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 เอาตัวนี้เด้อ ตัวนี้ใหญ่แฮงเด้อนี่ เขียดบ้านเพิ่นคือหลายแท้ บ้านเฮาคือบ่มีเขียดเนาะ
บ่ค่อยมี
หายากเนาะ คุปีก็หลายอยู่เด้ ปีนี้เป็นหยังคือหน่อย
เริ่มฮอต
หรือมันบ่ทันได้ฮอดยามมันบ่
ตัวนึง
ไส จับเลย
เป็นอยู่หั่น
เก็บไปเบิดเลยจังทายเนาะ เก็บไปบ่หลายตัวหนึ่ง จับเลย มาเลย
เห็นตัวนึง เห็นไหม นี่ตัวนึง สองตัว
เห็นแล้วบาด
จับนี่
ไอ้น้องก็ปวดหัวปวดท้ายทอยมา 3-4 มื้อแล้วจ้ะ กินยาก็บ่เซา จะเป็นนำหยัง
มันอยู่นะ สองตัว ตัวนึง
ให้พี่สองตัวมาละ ตัวใหญ่เลย จับแน่นี่ จับม่วนปะเนี่ย สงสารน้องคืออยากจับแท้เนาะ เป็นกันบ่
อ๋อ จับเอง
คือบ่
ปวดแล้ว
ปวดหัว เดี๋ยวจะเด้อ
อะไร
ไปหูมัน
โอ้ย ทำไมเนี่ย โอ้ บ่ได้ บ่ได้
จับไหม เออ เก็บมา เก็บมา เดี๋ยวจะนึง เสือแดงๆ นี่ จับเลย เบิดจ่อย หามา หามา ก็จะจับอยู่เนาะ
จับ
จับมาเลย มาล่าง จับมาเลย นี่น้ำดินทรายจ้ะ เพิ่นดันหน้า
ดันหน้าไหมครับ
เออ นี่เป็นตะม่วนแท้ เปลี่ยนตำแหน่งกันซะเว้ย
เอากำลังมัน
นั่น นี่ไฟสาวน้องเห็นบ่ เอ้ย นั่นน่ะ
นี่หมองละที่หาโตจับไปเรื่อย
ใช่ล่ะสาวนงเห็นอยู่นี่หลายตัวเลย
จับพริกแกงเอง ตายบุกป่าน
เห็นสามตัวมันหนีเบิดเลย
เต็มไปใช้เบิด
โอ้ เห็นตัวเดียวก็ตัวเดียวเอ้า หมากะไร
เต็มนี้เบิดหมาที่ยำก่อน
หมากับพ่อหมา
มีเห็ดเพาะกับไข่ลวก
จึ๊บนี่ตัวนึง
ตัวใหญ่อยู่
ตัวนึงมาได้ตัวนึง คือบ้าน มาหลายเท่าทุกปีก็มีซ้ำก็ไผ่อยู่เนาะ
เอา
จับไงเป็นยังเนาะดินเนี่ยเนาะ
เนี่ย กินมันอ่อนดี มันทรายมันส้นมา
จับเลย ตัวเดียวว่ะ
ตัวเดียว
จับ พี่ตัวนึงตัวนึง จับเลย กระโดดมาหลายตัวแล้วมาด้านเห็นไหมพี่ เห็นปะเห็นตัวนี้ไฟท้ายลง ใช่ล่ะก็เต็นมันแซ่บๆอยู่นะ
สามตัว
แม่นที่ว่าพี่สาวลง เห็นอยู่เสีย
นี่จ้ะ
จับจับพอดีนั่นสาวลงมาแล้วมันจะหนี
ใช่ด่ะ ไปใช่ป่ะ
พี่ลงไปตองพี่ พี่ลงไปตอง เสีย
ไป ตัว
ตัว <laughs> ไปใส่สัน
บ่เห็น
เก็บยางมาเลย นี่พี่ เอาล่ะนี่ตัวนึง นี่ตัวนึง
ไหนล่ะ
นี่ นี่นี่ อีกตัวนึงเสีย
ไปแล้ว พี่ก็ได้
น้ำเต็มไปไหมจ๊ะคุ้มเลย อีกตัวนึงสิ
ไปอ่ะ แย่ครับ
เดี๋ยวให้ฝ้ามันก็จะเสียแล้วมันโดนแห้ง จับเลย
มันตัวนึง มันตัวนึง โอ้ ไปเนี่ยขึ้นก่อน
เอาตัวนี้เอาเลยเอามาตัวนี้ก็ได้เออ จับเลย
มันตัวนึง
บ่าวลานก็เฮ็ดเป็นตะม่วนเด้อ
จับที่ละ นี่ สองตัว สองตัว
เอาเด้อ ทำนี่ก็ปวดหลังปวดคอขนาดเลย
สองตัวไปแล้ว โอ้ หลุดมาแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว โอ้ เต็มไปแล้ว หลัง
นี่มีพอได้จับอยู่นะ
แม่น เอา ลงมือ ลงมือ
เอาลงมือซ้ำ เอาไปแล้ว นับเอาให้ได้ จับ เออ เอา กระโดดแล้ว นี่ พี่ จับตัว จับ อู้ ตัวนี้ใหญ่แฮง จับ จับ
ยังไงจังสิจับบ่พลาด นี่ ดัก
จับ จับ
ตัวนี้ เอา เอา
หากินยามกลางคืนกะสิบ่ได้เห็นบรรยากาศปานใดเนาะจ้ะ กลางเว็นบ่าวลานเพิ่นกะบ่ว่าง
ครับ หาอยู่หากินไปนี่นะครับ
เฮ็ดงานกลางเว็นเฮ็ดงาน กลางคืนมาก็มาหาอยู่หากินจ้ะ นี่บ่าวลาน
ก็บ่ได้ซื้อเพิ่นครับ
ถ้าลองจับอีกเลย บ่าวลานบ่ทันมา จับเลย เห็นไหมเนาะ ไฟบ่าวลาน หรือไฟสาวหนง ไฟบ่าวลานนั่นน่ะ
เดี๋ยว
ยังบ่เห็น เห็นไหม มาจากก่อนเลย จับ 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 จับเลย
โอ้โห
หลุดมือซ้ำ โอ้ ไปถึงมาไกลเลย
โอ้โห
จับ จับ มาแล้ว จับ
ไหนล่ะ
ตัวพี่ๆ เลย นั่นละ เออ จับเลย เออ จับเลย
ไหนล่ะตัวนี้
โอ้โห
โอ้ เก็บมัน
เสีย
นี่ นั่นนี่ เพื่อหายเลย
ตัวนึง เอ้า โดดไปแล้ว
แม่นบ่ล่ะ
แม่นตัว <laughs> แม่นบ่ล่ะ ยังว่าอยู่
ว่ามันลูกเขียดแค่ยัง
จับมาละ จับ ตัวงามๆ เลย เดี๋ยวได้เป็นยังล่ะ นี่จ้ะ เขียดบ่าวลาน
ใส่หลายเติบแล้วครับ
ใส่หลายแล้วจ้ะ มื้อนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะจ้ะ อากาศเริ่มอ้าวแล้วจ้ะ
เอาอยู่บ่เขียดขี้
ไว้ บ่าวลานกินก็เอาไปจี้เขียดขี้ แต่น้องบ่กินนำเลยเขียดหยังก็ได้ โอ้ โอ้ กระโดดปุ๊บยัง บ่ประโยชน์แฮงเลยเจ้า คุบไปคุแนว จับเลย จับเลย ให้หลวงแล้วมันไหล เอาจับจับ งานนี่ล่ะมันตัวใหญ่เนาะ
นี่
มากกว่าเถื่อ
อีกตัวหนึ่ง น้ำหมอกมืนอีกตัวหนึ่ง
โอ้ จับรัวๆเลยจ้ะมื้อนี้ เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว
จับอยู่
ของมักจับเอาเลย ถ้าน้องกบก็บ่ได้จ้ะ จะเป็นแนวใด ปวดหัวก็ปวด ปวดหลังก็ปวด
เช็คร่างกายใช่ไหม
ถ้าน้องมีเวลาไปหาหมอเลยจ้ะ ซื้อแต่ยากิน
เช็คร่างกาย
น้ำหนักหลายเกินมาจักเนาะ นี่นี่นี่มาละ ถ้าน้องก็ลดบ่ได้ดอก กินข้าวแซ่บแฮง
เต็มไปแล้ว ลด เมิน เมิน
พี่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 
นี่จ้ะ เอา เอา มันเมิน
ท่านพ่อตู่
จับผ่าดอะบัด นี่น้ำค้างลงเนาะ เมิน
จับ
ตัวใหญ่นี่ตัวนี้ เห็น
แต่งานมันตัวใหญ่อยู่ จับของก้อนมันตัวใหญ่
นี่ตัวนี้
จับเลย
นี่ตัวนี้ ตัวใหญ่เลย
ใช่ล่ะ
เอาตัว แล้วตัวนี้ก่อน
นี่ก็ตัวใหญ่เลย นี่ตัวนั้นจ้ะ
ใหญ่ดิ
ผักสมผักขม เริ่มป่งเนาะ ขึ้นมา ขึ้นมา มาแล้ว
บ่พลาด บ่พลาด
ถ้าน้องก็บ่ค่อยได้ถ่ายเด้อจ้ะ คันแข้ว ปิดกล้องจับนำบ่าวลานเลยจ้ะ เห็นตัวหนึ่งบ่าวลาน อยู่เครื่องนี่
เพิ่นอยากจับ เพิ่นอยากจับ
จับเลย เนาะ
ตัวใหญ่แฮงตัวนี้
จับพี่ล่ะ เห็นตัวให้น้องเห็นไว้ตัวใหญ่ให้กัน หามานี้ก่อน
ใช่ล่ะ
นี่น้องก็โมอยู่ นั่น
โอ้ มืน มืน มืน
มืน
โอ้
มาล่าแล้วแม่ โอ้
ตัวนึง
ใช่ล่ะ จับเลย
เอามือ
โอ้โห กระโดดไปแล้ว เห็นปะ
ไป เห็นบ่
จับ จับ เสีย พี่ พี่ พี่
ไหน
นี่ มันลอย มันลอย ลอย
ไปเนี่ยรักนี้เลย
จับ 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 จับ
ไหน
เอาเลย เอา จับ จับ ใส่ตัวนึง จับจับจับเห็นบ่ เออ
หมุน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 
รุดบาดรุด
หมุน
มาเด้อบ่าวลานมาเด้อ
นี่ ต้นมันใหญ่
จับเลย ตัวนึงมาด้านเอาบ่ ลูกมัน ไปบ่ล้านนี่
โอ้โห เอ้ย
นั่นอยู่ก่อนสิไถนั่น
เห็น
เออ นี่ก็ต้อง อ้วนเลยตัวนี้
ไหน
โอ้ยบ่ล้านเอ้ย
ไม่เห็นเนาะ
จับ เอ้า
ทันอยู่ ฮัลโหล
โอ้ยข้ามข้าม กุ๊บกุ๊บกุ๊บ ไปจ่อแม่งสิ
ไหนอยู่ หาเรื่องให้ห้อยเลย
แต่สองตัวนั่นนะมันเนาะ
ครับเขียดหน่อยว่าล้านครับ
จับแป๊บเดียวนึงนะจ๊ะ
หลายเตียวเลย ครับใช้เวลาพอโดนครับพออยู่พอกินนะครับ
เอาเฉพาะพอกินนะจ๊ะ
ครับ
ใช้เวลาประมาณชั่วโมงถึงบ่ชั่วโมงกว่าๆเนาะ
ครับพอแล้วครับแล้ว ประมาณชั่วโมงนึงนะ
ว่าบ้านลานเพิ่นก็กินคนเดียวนะจ๊ะหาน้องก็บ่กิน
ลูกก็กินไปสินะครับ กินน้ำอยู่กินเล็กๆน้อยๆ
เดี๋ยวมื้อเช้าเราจะไปเบิ่งผักติ๋วเนาะเพนว่าผักติ๋วโป่งแล้วจ้ะ
ผักติ๋ว แกงใส่ผักติ๋วสมๆสดน้ำครับโอ้แซ่บแซ่บ
อาจจะไปพ้อกันมื้อเช้านะจ้ะ
ครับ ครับนี่เก็บผักติ้วครับ ติ้วไปใส่ต้มเขียดมื้อเที่ยงนี่ก่อนครับ
ปรุงมันหลายเนาะ
กำลังปรุง กำลังโลนใบ
เอามาใส่นี่เด้อ จักหน่อยม่วน คือออกดอกก็สิออกเลยเนาะบ่าวลานเนาะ ต้มใส่ปลาคอ
เก็บดอกไปซุปไป บ่งามปานใดเนาะต้นนี้
เดี๋ยวจะไปเบิ่งต้นเฮาเห็น เดี๋ยวไปนำ หาต้นเดียวมันหาบ่พอ
ไปเก็บนะ
นี่จ้า ยอดผักติ้วเฮา พอละจ้า ได้หลายแล้วเนาะจ้ะนะ ได้พอแกงแล้ว แล้วสาวนงก็สิไปแกงแซ่บๆให้บ่าวราญกินจ้า
ครับ นี่เขียดของเฮาไต่มาเมื่อคืนนี่ครับ เช้านี้บ่าวราญกับสาวนงก็ไปเก็บผักติ้วมา สาวนงก็เตรียมเครื่องเตรียมไว้เบิดแล้วครับ พร้อมสิแกงแล้ว ไปเบิ่งหม้อเดือดหรือยัง ครับ หม้อเฮาก็เดือดได้ที่แล้วครับ เครื่องลงเลย
เครื่องลงเลยจ้า หอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกเนาะจ้ะ ตอนตำสาวนงก็เอาเกลือใส่นำอยู่จ้ะ แล้วเฮาก็มีข่าเนาะจ้ะ ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็มะเขือเทศเนาะจ้ะ
ครับ เฮาก็ปล่อยไว้ให้มันเดือดก่อนเนาะครับเฮา
น้ำปลาแดกจ้ะ
สาวนงก็สิปรุงไปเลยครับ
ปรุงจะเอาเขียดลงเนาะจ้ะ ปรุงรสนำเนาะจ้ะ ผงชูรสเนาะจ้ะ แล้วก็น้องก็จะเขียดมาลงแล้วจ้ะ ต้มเขียดให้เปื่อยก่อนนะจ้ะ ปล่อยไว้ให้เพิ่นเดือดจ้า เดือดเต็มที่แล้วจ้ะ เขียดเริ่มเปื่อยแล้ว สาวนงก็ใส่ผักติ้วลงไปเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปขึ้นมาสดๆเลยเด้อจ้ะ บ่าวราญบ่อยู่จ้ะ บ่าวราญไปเอางัวออกไปล่ามเนาะจ้ะ สาวนงถ่ายคนเดียว ภาพก็สิบ่นิ่งปานใดเนาะจ้ะ สาวนงบ่ได้ใส่ขากล้องจ้ะ ผักติ้วเฮาเริ่มเปื่อยแล้วเนาะจ้ะ เริ่มออกรสเปรี้ยวแล้ว เฮาก็ใส่ต้นหอมกับใบแมงลักลงไปเลยเนาะจ้ะ คนแป๊บนึงเนาะจ้ะ ก็ปรุงได้เลยจ้ะ เดี๋ยวจั่งรอให้บ่าวราญเพิ่นมาชิมเบิ่งรสเนาะจ้ะ อาจสิบ่เห็นปานใดเนาะจ้ะ เพราะว่าหม้อเพิ่นเดือด เดือดแฮงเนาะจ้ะ ควันเพิ่นก็ขึ้นหลายเนาะจ้ะ นี่นะจ้า หน้าตาต้มเขียดหรือว่าแกงเขียดของเฮานะจ้ะ หน้าตาต้มเขียดของเฮานะจ้ะ ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เขียดสาวนงกับบ่าวราญไปหาเมื่อคืนนี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ แมงวัน จ้า ชื่นชอบคลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้บ่าวราญกับสาวนงแหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมานะจ้ะ กดกระดิ่งเพื่อสิได้รับการแจ้งเตือนจากบ่าวราญเนาะจ้ะ พ้อกันคลิปใหม่มื้อใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า